เกต ลู่ที่สองสุภพิษนัดใหม่จากบึงกาฬ ลู่ที่สามชนันรัตน์แสงงามจากอุบลราชธานี ลู่ที่สี่ประภาสิริแก้วการจากอุบลราชธานี ลู่ที่ห้าสุภานันท์วังวัฒนาจากสุรินทร์ ลู่ที่หกศศิภาเดชพันธ์จากจังหวัดนครราชสีมา และลู่ที่เจ็ดมนนัทอาสาเสนจากจังหวัดสุรินทร์ รอบชิงชนะเลิศชุดที่หนึ่ง
Take your mat.
ขอต้อนรับนักกีฬา